สวัสดีค่ะทุกคน แม่แฟร์กับนาดาค่ะ วันนี้แม่แฟร์นะคะ จะพาทุกคนมาดูว่า งาน Freelance ที่แม่แฟร์เคยทำแล้วตอนนี้ก็เริ่มกลับมารับแล้วก็คือเป็น Makeup Artist นะคะ เป็นช่างแต่งหน้า Freelance รับงานทั่วไปย่านหัวหินชะอำกรุงเทพก็มีไปบ้างนะคะ พรุ่งนี้จะเริ่มรับงานกลับมารับงานเป็นวันแรกหลังจากที่หายไปหลายประมาณปี สอง ปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าชีวิต Makeup Artist ที่เป็น Freelance เล็กๆ อย่างแม่แฟร์เนี่ยต้องเตรียมตัวทำอะไรกันบ้างค่ะ
Fairy MomofTwo.
พรุ่งนี้แม่แฟร์มีงานแต่งหน้าด่วนเข้ามาลูกค้าทักไลน์มานะคะ เป็นงานแต่งช่วงเช้าก็เลยตกปากรับคำรับงานไป พอดีได้เตรียมเซต อุปกรณ์แต่งหน้าไว้แล้วก็เลยรับงานได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร หลักๆก็จะมีกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ กระเป๋างานผม แล้วก็มีขาไฟสองอัน อันนี้เป็นไฟดวงแล้วนี่เป็นริงไลท์นะคะ เป็นไฟวงกลม กระเป๋าเครื่องสำอางก็คร่าวๆนะคะ ประมาณนี้ก็จะเซตไว้แล้ว ทุกอย่างก็ต้อง plan ไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ ว่าเราจะต้องใช้อะไรยังไงบ้าง ก็คร่าวๆ แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋างานผม นะคะ ก็ต้องเตรียมจัดเอาไว้ ลืมใส่มูส เผื่อใช้นะคะ ก็จะไม่ได้บอกรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง เพราะมันก็จะเยอะมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวปวดหัว ก็เป็นคร่าวๆ พรุ่งนี้งานเช้านะคะ นัดลูกค้าไว้ หกโมงเช้าที่ที่พักของลูกค้าเลย เพราะว่าแม่แฟร์แต่งหน้าบริการถึงที่นะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องออกจากบ้านแต่เช้าเลย สองดาดานะคะ ก็จะต้องฝากคุณพ่อดูแป๊บหนึ่ง เพราะว่าไปประมาณสักสามชั่วโมงก็กลับมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้าครึ่งนะคะ ออกจากบ้านเลทนิดหน่อยเพราะว่าผัดมือกันเรื่องลูกนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วค่ะ นัดลูกค้าไว้ประมาณตีห้าสี่สิบห้า บึงบึงเลยค่ะ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ที่สี่แยกนะคะ เดี๋ยวพอเราถึงหน้างานเนี่ย ก็ ต้องมารอลุ้นกันว่า ลูกค้าจะอนุญาตให้เก็บภาพได้ไหมนะคะ อาจจะขอเก็บภาพบรรยากาศการ set up หน้างานก่อนแต่งเล็กน้อย ถ้าลูกค้าไม่อนุญาตให้เก็บภาพเนี่ย เราก็ถ่ายไม่ได้นะคะ ไปรอลุ้นกันค่ะ
เสร็จงานแรกไปแล้วค่ะ ตอนแปดโมงครึ่งนะคะ เริ่มงานประมาณ หกโมงกว่านะคะ หน้าผมหนึ่งท่าน ห่างหายไปนานก็เลยอาจจะแบบช้านิดนึงนะคะ รีบมากเพราะว่าลูกค้ามีงานต่อ ลูกค้าไม่สะดวกให้เก็บภาพนะคะ เราก็เลยไม่ได้เก็บภาพมาฝาก ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว ใกล้ๆนี้จะมีอีกงานหนึ่งก็ จะเก็บภาพมาฝากถ้าลูกค้าให้เก็บนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปพักก่อน ต้องรีบกลับไปดูนาดาค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่มีงานแต่งหน้า ตอนนี้ประมาณตีห้าครึ่งนัดลูกค้าไว้หกโมงเช้านะคะ แต่ว่าโชคดีที่ที่พักลูกค้าไม่ไกลจากบ้านมาก ก็เดี๋ยวจะขอแวะเติมพลังที่เซเว่นก่อนค่ะ มืดมากค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศ set up นะคะ แล้วแต่ที่ที่ไปนะคะ ว่าจะมีแบบพื้นที่ให้เราจัดวางของแค่ไหน เราก็ต้องปรับแผนเอาค่ะ ลูกค้าท่านแรกนะคะ ไม่เน้นแต่งอะไรมาก ขอเป็นแบบลุคธรรมชาติธรรมชาตินะคะ เป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นคุณแม่เจ้าบ่าวนะคะ ก็เน้นเรื่องผิวนะคะ ให้ไม่ดูหนามากเกินไป แล้วก็แต่งตาไม่เยอะมากค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่ไม่ต้องแต่งตาเยอะนะคะ ส่วนงานแต่งเป็นงาน outdoor ก็เลยเกล้าผมจากตอนแรกที่คิดว่าจะแบบเซตม้วนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
เสร็จงานที่สอง วันนี้สิบประมาณสิบโมงนะคะ เริ่มแต่งประมาณหกโมงกว่าหกโมงครึ่ง สองท่าน หน้าผมแล้วก็มี คุณผู้ชายแถมมาอีกนิดนึงนะคะ ก็ค่อนข้างช้าเพราะว่า งานผมไม่ได้ทำนานมันก็เลยแบบ จะเสียเวลามากเลยนะคะ นี่ก็เป็น วิถี ช่างแต่งหน้า Freelance รับงาน กระจอกกระแจ๊ก หาเงินค่าขนมให้ลูกให้ตัวเองค่ะ เฮ้ย ได้เวลากลับบ้านไปดูเด็กๆแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ไว้คราวหน้ามีอะไรมา อัพให้ดูกันใหม่รอชมด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
I love you. You are really great brother นะ